สวัสดีกันอีกคลิปครับพี่น้อง คลิปนี้เราจะพามาซอยจุครับผม มาซอยจุเนื้อสดๆ เนื้องามงามพี่น้อง โอ้โห ขาล่างครับผม เนื้อสันในครับผม เนื้อจะงามเลยแจ่วเพียขมๆพี่น้อง ติดตามกันเลยนะครับ จากช่องแทรคเตอร์น้อยสายลุยครับพี่น้อง ขอประทานอภัยเด้อพี่น้องที่บ่กินดิบเด้อพี่น้องเด้อขอประทานอภัยเด้อจะลามาเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้สูตรนี่ซอยซอยบางๆแต่
ซอยบางๆมักเปียกกบๆเลย
ต้องร้อยเลือดบ่ครับเนี่ย
ใส่อยู่ใส่อยู่
โอ้เลือดสดๆแดงจังคืนเลยพี่น้อง
เอ้ย
ของแท้ของแท้
นั่น จวดบัดนี้ <laughs> ขั้นตอนขั้นตอนการปรุงน้ำพี่น้องเนาะ ใส่พริกข้าวคั่วลงไปแต่ว่าเนื้อเฮามักเรียบร้อยแล้ว
ข้าวคั่วนี่คั่วไม่ไหม้เล่นบ่นี่
ขัวไม่ไหม้
โอ้ยหอม
แม่ขัวตำอยู่โป๊กโป๊กอยู่แต่เรื่องเหลือขวนขัวไม่ไหม้เลย
หอมกรุบเลย ลาดลาบดูใสครับเป็นลาดลาบซื้อลาดหยังนี่
ร้านลาบไทยพันแท้ตะแกงามตะปัญญาเด้อ้
โอ
ไปติดตามได้เลยครับเนื้อไม่ไหม้สดๆคู่มือ
อยู่แถวใดสแกงามนี่
พระรามสองครับบางขุนเทียนบางขุนเทียนพระรามสองเด้อ
พระรามสอง พระรามพระรามสองบางขุนเทียน
เนื้อยังเต้นลงๆอยู่แต่ละมื้อน่ะนะไปไปครับไป
แม่นบ่ โอ้
เจ็บแจ๊บ
กล้าไปหรอกครับยำเหยียบคอสิวะ
ใส่ถั่วใส่หอมลงไปเด้อ
ไปเด้อพี่น้องเด้อผู้ใด
ลายก่อน
โอ้โหมือนี้พี่น้องมาเบิ่งเด้อพุ่นมือนี้ซอยจุ
อ่ะ
เออซอยจุเนื้อสันใน เนื้อขาล่าง โอ้โห ดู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 
เดี๋ยวเรียกเรียกเอาแม่งูบุกบอลไทยอยู่
กล้องไม่ค่อยโฟกัสปานใดปะ
แล้วเอาลาบอยู่บ่
เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
อีกขวดนึงเนี่ยทำไม่ได้
แจ่วเพียขมขม
เอา
นี่เด้เลยขวดเอาแม่
อื้อหือสุดยอด
เขามาต้องการม้วนนั่น
มามาพี่น้องมา
เขาต้องการตัวนี้ตะไคร่นี่
เป็นไงขม
อำลำเลย
อือหือติดตามเด้อ
จ้า
มาพี่น้องมา
พี่น้องเด้อ
บอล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 
โอ้ยมาหาสายผมเว้ย
มีแต่คน มีแต่คนงาม
คนนี้สวยสุด เขากินนะเด้หมูใส่หมูเขาจนอิ่ม ยังแต่จานี่ เดี๋ยวยูทูบตี
ไอ้เป๊ะเป๊ะ
มาเริ่มพี่น้องมากินจุน้ำกัน คนอีสานขอโทษขออภัยผู้ใดบ่กินดิบ
ครับยังไงครับ
ตัวส้มผู้ขามีแต่ผู้มากมากค่ะ
ๆ <laughs> จัดไปครับจัดไป
มาค่ะมามาแซ่บ
น้องสาวคนนี้โสดด้วยเนี่ยบ่ธรรมดาเด้อพี่น้องเวลาคนกินคนน่ะเป็นตาแซ่บตาแซ่บ
เขาจะเอาประกาศ
นี่น่ะ อืมพักพักม่วนใจพักอ่ะ โอ้ย
เรียนเขาป่า
เนื้อเสือนะพี่น้องเด้อเสือร้องไห้ครับผม เจียวเพีย ก็นอดเกลือกลมขมขม
ห่วยไปหายมามันหนีเหมือน
เบิ่งเด้อพี่น้อง คุณปู่อายุ เก้าสิบห้า ท่านยังทาน เนื้อลาบก้อยซอยห่างได้สบายเลยนะนู่นน่ะ
คอมเมนต์โอ้ยเขาไป
เป็นตาแสบนู่นน่ะ
ว้ายเราอยาก
แล้วยำเฉยเลยยำจับจับเฉยเลยนะพุ่นน่ะ
สิภาคให้สิภาคลาวกับภาคไปนี่
ทั้งไทยทั้งลาวสมกันน่ะช่องแทรคเตอร์น้อยสายลุยไม่มีปัญหา ฟังในเบิร์ดทั้งประเทศไทยประเทศนอก
หัวให้อนุกแน่เด้อ
แล้วก็ถึงเวลาที่เราจะเดินทางกลับ ไปทำงานแล้วนะครับ พี่น้อง ต้องไปกราบลาปู่ก่อนนะครับ คุณปู่กำลังนั่งสมาธิอยู่นะครับผม คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณที่กดติดตาม ขอบคุณที่กดแชร์กดไลค์นะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ ขอขอบคุณพี่น้องนะครับ ลุงบุญจันทร์ลุงสมบัติ น้องพักดีนะครับ ที่ให้ข้าวสารมารับประทานนะครับผม ขอบคุณมากครับ